ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมสวัสดี ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ค่ะ วันนี้ดวงดีแชนแนลขอเสนอเรื่องคาถาเงินล้านสวดแล้วรวยได้เป็นเศรษฐีค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะคาถาเงินล้าน สวดแล้วรวยได้เป็นเศรษฐี คาถาเงินล้านเป็นสุดยอด พระคาถามีหลักฐานที่มาของคาถายอดพุทธคุณไม่เคยมีปรากฏมาก่อน คาถาจากเกจิอาจารย์ชื่อดังอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อปาน และหลวงพ่อรวย เพื่อนำมาสวดมนต์ภาวนา เสริมสร้างสมาธิ สติปัญญา เสริมบุญบารมีให้แก่ชีวิตกันนะคะ พระคาถาเงินล้าน เรียกว่าเป็นสุดยอด พระคาถามีหลักฐานที่มาของคาถายอดพุทธคุณ ไม่เคยมีปรากฏมาก่อน นับตั้งแต่พระคาถาประทานโดยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงสองพระองค์ คือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน และพระพุทธกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ที่3ในภัทรกัปนี้ คาถาจากพระปัจเจกพุทธเจ้า สืบสายจากหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค มอบแก่ลูกหลานโดยหลวงพ่อพระราชทานพรหมยาน วัดท่าสูง ท่านปู่พระอินทร์ ท่านย่าศรี ท่านพระเจ้าแม่มัทที บริวารท้าวเวสสุวรรณ นำคาถามาบอกหลวงพ่อ ก็มีประวัติปรากฏเกี่ยวข้องกับคาถาเกินจะกล่าวได้ทั้งหมด อานุภาพของพระคาถาทั้งปัดอุปสรรค เหตุร้ายไม่เกิดเมตตามหาลาภ ค้าขายดี เรียกเงินแสนเงินล้าน เร่งลาภให้เร็วขึ้น ลาภไม่ขาดสาย เมื่อยกคาถาขึ้นสวดอำนาจพุทธคุณ ก็อาจทำให้ผู้สวดมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ ทั้งกายวาจาใจ ก็มีเดชดึงดูดเหนี่ยวนำแต่สิ่งดีๆ ให้มาปรากฏเป็นโชคลาภ เงินทอง ความสุข ความเจริญ และมีสุขติเป็นที่สุดก็เป็นได้ คาถาเงินล้านจากเกจิอาจารย์ชื่อดัง สวดแล้วรวยเป็นเศรษฐี 1. คาถาที่1คือคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าสูง สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำทุกวัน วันละ9จบ ตั้งนะโม3จบ นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวา สักเพยัคขาปรายันติ คาถาปัดอุปสรรค พมมาจะมหาเทวา อภิราภา ภวันตุเม คาถาเงินแสน มหาปุญโญ มหาลาโภ ภวันตุเม คาถาราบไม่ขาดสาย มิเตพาหุหติ คาถาเงินล้าน พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม คาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สัมปติฉามิ คาถาเร่งราบให้ได้เร็วขึ้น เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ บูชา9จบ ตัวคาถาต้องว่าทั้งหมด คาถาที่2 คาถาเงินล้าน คาถาเรียกเงินเสริมทรัพย์ของหลวงพ่อปาน ตั้งนะโม3จบ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ ว่า1จบ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิตถิโย พุทธัสสะ มานีมามะ พุทธัสสะ สวาโหม ใช้สวดภาวนา เวลาตื่นนอน3จบ หรือเวลาใส่บาตร1จบ ก่อนนอน3จบ หรือเวลาค้าขาย จะทำให้มีโภคทรัพย์มากมาย เรียกเงิน เรียกทอง โชคลาภ ค้าขายร่ำรวย คาถาที่3 คาถาเงินล้าน คาถามหาลาภของหลวงพ่อรวย ปาสาธิโก ตั้งนะโม3จบ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราพัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม ควรสวดพระคาถาเงินล้านอย่างไร ผู้หมั่นภาวนาก่อนที่จะทำบุญให้ทานใดๆ หรือสวดก่อนที่จะเข้านอนเสมอ มิได้ขาด ท่านว่าจักเป็นบุญบันดาล อันประเสริฐเลิศล้ำ ด้วยลาภผล เป็นเศรษฐี มิต้องยากจนแล ควรสวดอย่างน้อยวันละ9จบเป็นประจำ หรือสวดวันละ30จบ หรือถ้าชีวิตกำลังตกในช่วงที่ยากลำบากจริงๆ แนะนำสวดพระคาถา วันละ 108 จบ และจะเห็นทางออกของชีวิต คาถาบทนี้มีลาภมาก ใครที่ภาวนาไปแล้ว จะมีความเป็นอยู่เป็นสุข มีลาภสักการะมาก ถ้าทำจิตเป็นสมาธิ สมาธิสูงสุด ลาภมากเท่านั้น ขณะภาวนาไม่ต้องไปอยากได้เงิน ได้ลาภ เพราะคาถาก็บอกอยู่แล้ว เป็นคาถาเงินล้าน ผลก็เป็นไปตามนั้น จะมากน้อยต่างกัน ก็ตามอัตภาพ บุญวาสนาที่สั่งสม ถ้าสมาธิสูงขึ้นมา การทำมาหาได้ ลาภสักการะก็มากขึ้นจริงๆ หนักๆเข้า ก็มีหลายท่าน จิตก็เข้าถึงทิพจักขุญาณ สามารถรู้เหตุการณ์ต่างๆได้ ตามที่ตนปรารถนา อันเป็นผลมาจากพุทธานุสติของคาถาทิพยจักษุก็จะแจ่มใสด้วยพุทธานุภาพ และเป็นเหตุให้บรรลุธรรมได้โดยง่าย ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาเนื้อหาข้อมูล ที่นำมาตีแผ่เผยแพร่ให้กับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เพื่อเป็นธรรมทานมา ณ ที่นี้ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยบำเพ็ญมา เกิดผลประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ